คางแผลนอกแผลในต่างกันยังไง และอะไรดีกว่ากัน เริ่มต้นสิ่งแรกนะครับก็คือเรื่องของตำแหน่งในการเปิดแผลนะครับแผลนอกเนี่ยก็จะบริเวณใต้คางนะครับส่วนแผลในเนี่ยก็จะอยู่บริเวณด้านหน้าเหงือกของฟันล่างนะครับด้านในปากเลย ถ้าเป็นแผลนอกนะครับคนไข้ก็จะนอนปกติอาจจะมีการเงยหน้าเล็กน้อยเพื่อให้คุณหมอได้สามารถผ่าตัดจากใต้คางขึ้นไปได้นะครับส่วนการผ่าตัดแบบแผลในคนไข้จะจำเป็นที่จะต้องอ้าปากตลอดเวลา เพื่อที่จะทำให้คุณหมอสามารถที่จะเปิดแผลจากข้างใน แล้วก็ผ่าตัดจากข้างในปาก ส่วนเรื่องของข้อดีข้อเสียความแตกต่างนะครับก็คือเรื่องที่ว่าถ้าเกิดเป็นแผลนอกแน่นอนว่าโอกาสการเกิดแผลเป็นก็มี แต่มีโอกาสน้อยที่จะมองเห็นเนื่องจากว่าส่วนใหญ่มันมักจะอยู่ข้างล่างเลย เราก็จะพยายามที่จะลงแผลให้เข้าไปลึกที่สุดเท่าที่จะทำได้ การดูแลแผลของแผลนอกจะค่อนข้างดูแลง่ายกว่า ส่วนในเรื่องของแผลในโอกาสการติดเชื้อ หรือการดูแลแผลจะค่อนข้างยากกว่าแผลนอกเนื่องจากว่าตรงบริเวณที่เราลงแผลเนี่ยจะเป็นบริเวณที่ต่ำที่สุดเป็นร่องเป็นแอ่งพอดี โอกาสการติดเชื้อของแผลก็จะค่อนข้างมากกว่าครับแต่ข้อดีของมันก็คือจะไม่มีแผลเป็นใด ๆ ให้มองเห็นเลยนั่นเองครับเรื่องสุดท้ายนะครับคือเรื่องของรูปทรงไม่ว่าจะเป็นแผลนอกหรือแผลในนะครับโอกาสที่เราจะได้ทรงที่สวยจริงๆมันเท่า ๆกันนะครับและสุดท้ายนะครับเราควรจะเลือกเทคนิคไหนดี ก็ขึ้นอยู่กับว่าเราชอบแบบไหนกังวลจุดไหนมากที่สุด และเราคิดว่าอะไรที่มันเหมาะสมกับเรามากที่สุด เพราะว่าเรื่องของความสวยงามอะไรต่างๆ ไม่แตกต่างกันนะครับทั้งสองเทคนิคนี้นะครับ